เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
รองประธานตรวจพื้นที่จุดผ่อนปรนบ้านมะม่วงเตรียมสร้างสะพานเชื่อมพระตะบอง รองผู้ว่าตราดเดินทางแก้ปัญหาการสร้างอ่างเก็บน้ำคลองแอ่งตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่ โรงพยาบาลคลองใหญ่ผ่านมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพรับประชาคมอาเซียน จังหวัดตราดจัดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม รองผู้ว่าตราดตรวจพื้นที่จุดผ่อนปรนบ้านมะม่วงเตรียมสร้างสะพานเชื่อมพระตะบอง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และคณะได้เดินทางไปที่จุดผ่อนปรนชั่วคราวบ้านท่ามะม่วง ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด ซึ่งมีนาวาเอกวงดนัยปานนิ่ม หัวหน้าชุดควบคุมฐานพลานนาวิกโยธินที่หนึ่ง ตัวแทนจากสำนักงานแขวงการทางชนบทจังหวัดตราด ร่วมเดินทางไปด้วย พร้อมร้อยตำรวจโทคมพัฒน์ทักษิณ นายกอบต.นนทรีการเดินทางไปในครั้งนี้นายประธานต้องการไปตรวจพื้นที่สร้างถนนเชื่อมถนนสู่ชายแดนกัมพูชาที่บ้านคลองรถถังอำเภอสำรูจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาซึ่งได้หารือกับทางฝ่ายทหารที่ดูแลและแขวงการทางชนบทจังหวัดตราดซึ่งงบประมาณที่จะดำเนินการก่อสร้างทางสำนักงานแขวงการทางชนบทจังหวัดตราดได้รับงบประมาณในการก่อสร้างสายตรสี่ หกเจ็ดหก แยกทรสามหนึ่งห้าเจ็ด เนินสี่ร้อย ตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดกว่า สิบสอง ล้านบาท และเริ่มงบประมาณมาแล้วเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมา การก่อสร้างในครั้งนี้ฝ่ายทหารไม่มีปัญหาเรื่องความมั่นคงเนื่องจากได้หารือกันในเบื้องต้นแล้ว สำหรับการดำเนินการครั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับการเติบโตการค้าและการท่องเที่ยวในอนาคต ซึ่งทางฝั่งกัมพูชาได้มีการดำเนินการลงทุนก่อสร้างโรงแรม ศูนย์แสดงสินค้าและสนามกอล์ฟของนักลงทุนจากจีนและกัมพูชาที่กำลังดำเนินการอยู่ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้
แปลงสันสันน้ำ มันอยู่บนบนบนถนนเดิม เหมือนกับที่ที่เราไปดูที่เกาะช้างเราอยู่บนถนนเดิมที่เป็นทาง ไอ้อะไร ทางตรวจการทางจักรยาน ซึ่งรองอธิบดีเขาไม่รู้หรอกวันนั้นก็โทรเถียงกับพี่อยู่รองที่ประศักดิ์ บอกเข้าอยู่ในป่าแต่ว่ามันอยู่ในแนวเดิม ซึ่งปลอดประสบเป็นคนทำเองตอนนั้นน่ะ หัวหน้าอุทยานบอกว่าทำได้เลยครับท่านรองขยายข้างๆได้อีก มันเขาเรียกเข้าอนุมัติไปเดิมแล้ว ตอน อี ไอ เอ อันนี้ก็เช่นกัน เราไป เราไปคิด คิดไปข้างหน้าเองอะเนาะ ว่าจะไม่เห็นชอบ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเดินทางแก้ปัญหาการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองแอ่ง ตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ เวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหนองบอน อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เดินทางร่วมประชุมกับชาวหนองบอน โดยมีนายอำเภอบ่อไร่และนายกเทศบาลตำบลหนองบอน กำนันตำบลหนองบอนร่วมประชุม ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองแอ่ง หลังจากโครงการชลประทานจังหวัดตราดจะดำเนินการก่อสร้าง แต่มีประชาชนจำนวนหนึ่งคัดค้านไม่เห็นด้วย เนื่องจากไม่มีความจำเป็น เนื่องจากไม่ได้เกิดปัญหาภัยแล้ง และการเวนคืนที่ดินที่น้ำท่วมรวมถึงส่วนใหญ่ประชาชนที่ครอบครองไม่ได้เป็นประชาชนที่ได้ประโยชน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดจึงได้รับฟังความคิดเห็น จากประชาชนที่เข้าร่วม ซึ่งมีพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แปลงรวม ห้าสิบหก ราย โดยจะมีการเยียวยารายละ สิบห้า ไร่รวม แปดร้อยสี่สิบ ไร่ ทั้งนี้จะดำเนินการให้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการจ่ายเงินชดเชยในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทางรัฐบาลจะต้องเสนอให้ทางสภานิติบัญญัติ ที่จะเปิดในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ พร้อมยืนยันว่าประชาชนจะได้รับการเยียวยาอย่างเป็นธรรมและได้เงินชดเชยอย่างแน่นอน โรงพยาบาลคลองใหญ่ผ่านมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพรับประชาคมอาเซียน การเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดประเทศประชาคมอาเซียน หรือ เอ อี ซี ที่จะมาถึงในเดือนธันวาคมนี้ จังหวัดตราดซึ่งเป็นจังหวัดหน้าด่านชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้เกิดการเตรียมความพร้อมของภาครัฐในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะด้านการบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ชายแดน จังหวัดตราดมีโรงพยาบาลทั้งสิ้น เจ็ด แห่ง และได้รับการผ่านการรับรองคุณภาพแล้ว สอง แห่งคือโรงพยาบาลตราดและโรงพยาบาลบ่อไร่ ที่ได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น สภาพแวดล้อม การทำงาน การให้บริการจนผ่านมาตรฐาน เอช เอ สาธารณสุขจังหวัดตราดจึงได้ให้ความสำคัญในการจัดโครงการพัฒนาและประเมินคุณภาพแบบบูรณาการ จนโรงพยาบาลที่เหลืออีก ห้า แห่งได้รับมาตรฐานสากลทั้งหมด คือโรงพยาบาลแหลมงอบ โรงพยาบาลคลองใหญ่ โรงพยาบาลเขาสมิง โรงพยาบาลเกาะช้าง และโรงพยาบาลเกาะกูด แพทย์หญิงโมนายาพฤทธิภาพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลคลองใหญ่ กล่าวถึงการเตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ จังหวัดตราดจัดงานมหกรรมหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวภายหลังการประชุม คณะทำงานจัดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่า งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด มิถุนายนนี้ บริเวณด่านท่าจอ ตำบลแสนตุ้ง อำเภอเขาสมิง โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชื่อเสียงผลไม้ที่มีคุณภาพของจังหวัดตราด อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการตลาดให้กับเกษตรกรชาวสวนผลไม้ และผู้ผลิตสินค้าชุมชนรวมถึงท้องถิ่นของจังหวัดตราด ตลอดจนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วย การจัดงานดังกล่าวนั้นมีการประกวดผลไม้ทั้งระกำหวาน ทุเรียนพันหมอนทอง ลองกองสับปะรดพันตราสีทอง มังคุดและเงาะโรงเรียน พร้อมทั้งการเปิดตลาดนัดผลไม้คุณภาพราคาถูก การจัดแสดงนิทรรศการด้านการเกษตร การประกวดอาหารพื้นบ้าน การประกอบอาหารคาวหวาน การประกวดอาหารหวานจากผลไม้ การแข่งขันรับประทานผลไม้เป็นต้น อย่างไรก็ตามการจัดงานดังกล่าวในปีนี้ยังคงเลือกพื้นที่จัดงานในอำเภอเขาสมิง เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีสวนผลไม้มากที่สุด และยังเป็นสถานที่จัดงานวรกรรมหวานตั้งแต่ครั้งแรก ประกอบกับเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางเข้ามาภายในจังหวัดตราด ซึ่งจะต้องผ่านจุดนี้
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศู นย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกติวเข้มอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดตราด ที่ห้องประชุมบานเย็นศาลากลางจังหวัดตราดนางสาววาสนาวงศ์รัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกจังหวัดระยองกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเปิดประชุมชี้แจงการปฏิบัติงานกับอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อทำความเข้าใจเรื่องการปฏิบัติงานให้กับอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันจังหวัดตราดมีอาสาสมัครฝนหลวงกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆรวม ยี่สิบสาม คน ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกกล่าวว่าการประชุมชี้แจงการปฏิบัติงานกับอาสาสมัครฝนหลวงในพื้นที่จังหวัดตราดครั้งนี้เป็นการเสริมความรู้ความเข้าใจในการทำฝนหลวงรวมทั้งเป็นการแนะนำ การขอรับบริการฝนหลวงในพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ปฏิบัติการภาคตะวันออกเนื่องจากอาสาสมัครฝนหลวงนับเป็นตัวแทนของประชาชนในชุมชนของตนเองในการแจ้งความต้องการฝนหลวงต่อศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงซึ่งนับเป็นเครือข่ายที่สำคัญในการประสานงานทำให้เกิดความช่วยเหลือตรงแก่ความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากยิ่งขึ้น เทศบาลตำบลหาดเล็กจัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมสามัคคีไทยกัมพูชาต้านยาเสพติด ที่สนามกีฬาสกฤตวันหมู่สองบ้านขดทรายนางสาวกิตประภาประสิทธิเวชนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็กเป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาเชื่อมสามัคคีไทยกัมพูชาต้านยาเสพติดพร้อมคณะกรรมการการแข่งขันกีฬาร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการไทยหัวหน้าส่วนราชการกัมพูชากำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วม นางสาววรรณวีประภัยรองนายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็กกล่าวรายงานการแข่งขันกีฬาดังกล่าวซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนรวมถึงชาวไทยและกัมพูชารักการเล่นกีฬากระตุ้นให้เกิดความรักความสามัคคีในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายรวมถึงส่งเสริมการประสานความร่วมมือทั้งในส่วนของราชการประชาชนทั้งสองประเทศซึ่งการจัดการแข่งขันนั้นเป็นฟุตบอลเจ็ดคน สำหรับการจัดการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองรุ่น มีทั้งหมด สิบหก ทีม คือ รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน สิบสาม ปี รุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และรุ่นที่จัดขึ้นเป็นพิเศษคือ รุ่น วี ไอ พี จำนวน สี่ ทีม คือทีมหญิงเทศบาลตำบลหาดเล็ก ทีมหญิงกลุ่มสตรีแม่บ้าน ทีมชายเทศบาลตำบลหาดเล็ก และทีมส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน และทีมชายอำเภอมณฑลเสมาประเทศกัมพูชา ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤษภาคมนี้
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร